ทุกวันอาทิตย์ เธอนั่งอยู่ที่ม้านั่งตัวเดิม ข้างทะเลสาบ รอคอย เขาเคยสัญญาไว้ ว่าจะกลับมา หลังจากไปตามหาความฝัน อีกห้าปีเขาพูด ฉันจะกลับมาหาเธอ เธอรอ ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออก ฤดูกาลหมุนเปลี่ยน ผู้คนถามเธอว่า ทำไมยังรอ เธอยิ้มและตอบว่า เพราะเขาสัญญาไว้ เวลาผ่านไปห้าปี ไม่มีข่าว ไม่มีจดหมาย ในวันอาทิตย์สุดท้าย เธอนำจดหมายฉบับหนึ่งมา วางไว้บนม้านั่ง ฉันรอฉันเชื่อฉันรัก เธอเดินจากไป น้ำตาคลอในดวงตา แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ขอโทษนะ ฉันมาช้าไปหน่อย เธอหันกลับไป เขายืนอยู่ตรงนั้น ดูแก่ขึ้น เหนื่อยล้า แต่ยิ้มอยู่ ฉันรักษาคำสัญญาไว้ได้เขาพูด เธอกระซิบตอบ และฉันก็รักษาหัวใจไว้ได้เช่นกัน บางเรื่องราวของความรัก ไม่ต้องการช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ เพียงแค่คำสัญญา และคนที่เชื่อมั่นในมัน